ดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ แฟนเพจทั้งหลายครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็ได้ย้ายมะพร้าวบอนไซกลับคืนมาไว้ในฮ่มคือเก่าครับ ไอ้ที่เอาไปวางไว้กลางแจ้งนั่น มันมีป่าอยู่พอสมควร มันบ่ค่อยเกลี้ยงเกลาแปนแบบนี้ครับ นี่ ที่นี่ผลที่ตามมาก็คือแมลงครับบาดนี้ ศัตรูจากหอยทากกลายเป็นมาเป็นแมลงมากัดกินยอดกินหยังแหม ก็เลยย้ายเข้ามาไว้ในฮ่มคือเก่าครับ ตอนนี้ย้ายมาไว้เบิดแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะง่ายต่อการดูแลรักษาครับเพื่อนๆ เอาไว้กลางแจ้ง คิดว่าเจริญงอกงามดีแล้ว ดันมามีศัตรูอีกแบบหนึ่งอีกครับ กัดกินยอดจนเบิดเลย ไอ้เป็นแมงบ้งครับ แมงบ้งตัวเหลืองๆ ดำๆ ครับ เข้าไปข้างในเลย ไปนอนอยู่ในหั้น แล้วก็กัดกินยอดในเลย ตรงกลางยอดครับ บ่รู้ครับ บ่รู้เลยล่ะ ว่ามันกิน เพราะว่าจนกว่ายอดจะล้ม ค่อยเหลียวเห็นว่ายอดล้มครับ มันเข้าไปอักอยู่ในกันครับ นี่ครับ ย้ายขึ้นมาเบิดแล้วครับ ย้ายขึ้นมาเบิดเลย คือสิง่ายแต่การดูแลรักษาเนี่ยก็เลยย้ายขึ้นมาครับ ที่นี่บทพิสูจน์ก็เห็นแล้วว่า การที่เอาไว้กลางแดด การที่เอาไว้กลางแดดกับเอาไว้ในร่ม บทพิสูจน์บอกให้เห็นแล้วว่าเอาไว้ในร่ม เจริญงอกงามเร็วกว่าเด้อครับ เพราะว่าหนึ่ง กระถางมันน้อย แล้วเราเอาก็เลี้ยงน้ำนำ แล้วเอาไปไว้กลางแดดเนี่ย ตอนกลางวันมาแดดฮ้อนๆ จัดๆ เนี่ย น้ำที่อยู่ในขวดนี่เกือบจะส่ำน้ำต้มเลยครับ ผมบ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ ผมพอดีมื้อนี้ผมว่างงาน ผมก็เลยไปเบิ่งครับ พร้อมทั้งกะลานี่ฮ้อนจนแบบมือแตะนี่ต้องฟ้าวเอาออก เพราะว่าก็ฮ้อนอยู่พอสมควร ก็บ่ถึงขนาดว่ามือพองกับฮ้อน ฮ้อนหลายครับ แล้วน้ำในขวดที่เลี้ยงไว้ก็ฮ้อนครับ ฮ้อน ผมก็เลยมาสันนิษฐานเอาเองว่าน่าจะเกิดจากความร้อนนี่แหละครับ เลยบ่ใหญ่ไปไสมาไส สู้ในร่มบ่ได้ครับ ในร่ม ที่นี่จังกรณีจังซี่เนี่ย ผมเอาไว้กลางแดดเนี่ย ผมยกรากแล้ว ผมเอาไว้กลางแดดเลยครับ จักจะทันบ่ทันเนี่ย รากก็เริ่มขาว ขาวแบบแพ้แสงแดดนะครับผม แพ้แสงแดด ผมก็เลย อยากมาถ่ายทำให้เบิ่งให้รู้ว่า การที่วางกลางแดดแจ้งน่ะ บ่ดีต่อบักพร้าวบอนไซเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันสู้แดดบ่ไหว หนึ่ง กระถางที่เฮาใส่ดินไปเนี่ยก็น้อยๆ ผมเอามือจกลงไปในดินตรงรากของมะพร้าวเนี่ย ดินนี่ร้อนระอุเลยครับ แล้วก็น้ำที่อยู่ในขวด ขวดน้อยๆ จังซี่ครับ นี่ ขวดน้อยๆ จังซี่ครับเนี่ย น้ำร้อนเลยครับ น้ำนี่ร้อนแฮงเลยครับ นี่ น้ำจังซี่จะกะร้อนเลย นี่ ก็ซุมนี่เพิ่งเลี้ยงได้เดือนกว่าๆ เด้ แต่เจริญงอกงามไวแฮงครับนี่ อยู่ในร่มตลอดบ่ได้เอาออกครับนี่ เพราะฉะนั้น ก็เลยอยากมาถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งว่า การเลี้ยงในร่มของบักพร้าวบอนไซนี่ จะดีและตอบสนอง รากจะเดินเร็วกว่าครับ น้ำเย็น ยอดจะแทงเร็วครับ แล้วก็มีผลเสียไปถึงตรงหนึ่ง ออกลักษณะเป็นใบไหม้นำพร้อมครับ ใบจะไหม้ครับ ใบกลางแดด ใบจะไหม้นำครับ ไหม้คล้ายๆ ไฟลวก สักพักก็ค่อยตายไป แล้วที่นี่ ผมก็บ่รู้ ผมก็เบิ่งตั้งแต่ใบคือเป็นจังซี่ ที่ไหนได้ พอไปเบิ่งฮอดราก รากเขาสู้ความร้อนของดินใต้ดินบ่ไหวครับ กระถางบ่ใหญ่ครับ กระถางส่ำนี้ครับ นี่ พอไปอยู่กลางแดดร้อนๆ นี่ ดินในนี่นี่ร้อนเบิดเลยครับ ร้อนระอุเลยครับ นี่ ดินในนี่ร้อนระอุเลยนี่ ผมเพิ่งเปลี่ยนไปครับนี่ ดินในนี่ร้อนระอุเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า เอ๊ะ สิถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อนนะ เผื่อบ่ทันรู้ เดี๋ยวเผื่อเฮ็ดแล้วไปวางไว้กลางแดด กลางหยังจังซี่ มันสิเสียเที่ยว เสียโอกาสเลย เสียเวลาครับ เสียเวลาหลายแฮง เพราะว่ามันช้า มันช้า แทนที่อยู่ดีๆ เฮาสิได้แทงใบแทงยอด แทงหยังมาได้หลาย มันก็ช้า อยู่ในร่มจะเดินเร็วกว่าครับ อยู่ในร่มเดินเร็วกว่า เผลอแป๊บเดียวอาทิตย์เดียวเท่านั้นล่ะครับ ยอดแทงขึ้นแทงขึ้น รากก็เร็วครับ รากก็เร็วครับ รากก็เร็วนำครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่หลีกเลี่ยงหนึ่ง อย่าเอาไปไว้ตรงที่ว่ามีหญ้าหลายๆ และเป็นป่าละเมาะน้อยๆ อย่าไปไว้ แมลงครับ สอง อย่าให้อยู่กลางแดดแจ้งๆ โดยที่บ่มีร่มเลย อย่างน้อยๆ ต้องมีสแลนครับ สแลนกันแดดให้เขาครับ คันบ่จั่งซั้น ผลที่ตามมาก็จะเกิดเป็นโรคใบไหม้ แล้วก็เจริญช้า งอกงามช้าครับ นี่ตั้งแต่มื้อเลี้ยงครับ ตั้งแต่มื้อเลี้ยงเลยบ่ได้เอาไปลง ตั้งแต่มื้อผ่าแล้วก็เลี้ยงเลยบ่ได้เอาไปลงดินนะครับ กับชุดที่เฮ็ดก่อนเนี่ย นี่ครับ รากยาวแล้วครับ นี่รากยาว รากยาวจนสิครึ่งขวดแล้วครับ รากยาวจนครึ่งขวดแล้ว ตั้งแต่นั้นมาบ่เคยเอาไปลง บ่เคยเอาไปอยู่กลางแดด พอดีดีแล้วล่ะที่ว่าผมบ่ได้เอาไปออกแดดครับ ก็เลยได้ข้อพิสูจน์ว่า ให้ได้มีข้อเปรียบเทียบว่าระหว่างแดดกับในร่ม อันใดจะดีกว่ากันนะครับ เลยได้มีข้อพิสูจน์ครับ บาดนี้เดี๋ยวผมจะรอนับเบิ่งจากนี้ไปอีกอาทิตย์หนึ่งครับ รอนับจากนี้ไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ว่าสิยอดกับรากจะพุ่งบ่ อยู่ในเย็นครับ ไอ้ซุมลงดินบ่ทันได้ก็มีครับ ซุมบ่ทันมีรากครับผม นี่คือซุมบ่ทันมีรากครับนี่ บ่ทันมีรากครับ ปอกมายอดแทงแล้ว แต่ว่ารากบ่มี ก็เลยเอามาใส่ไว้เลี้ยงก่อนครับ ให้น้ำกิน ให้เลี้ยงน้ำไว้จังซี่ครับ บ่ทันมีรากครับ นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย แต่โดนเลยเด้นี่ครับเนี่ย เอาไปวางไว้กลางแดดคือกันนี่ พอดีเลยนี่ ได้อธิบายเลย นี่ครับ ที่ว่าอยู่แดดได้หลายเกิดโรคใบไหม้ครับเนี่ย ไหม้คือจั่งอันไฟไหม้ไฟลวกนี่ ได้ มันอยู่แดดโพด หนึ่ง รากก็ร้อน สอง กะลาก็รับแทบบ่ไหวครับ กะลารับบ่ไหวครับ อันนี้ว่านคุ้มเด้อครับเด้อ นี่ปนอยู่นี่ ว่านคุ้ม เป็นว่านคุ้ม เป็นว่านเก่าแก่ที่โบราณเพิ่นเลี้ยงไว้ เฒ่าโบราณเพิ่นเลี้ยงไว้ เพิ่นว่ามันดีครับ มันดี เป็นสมุนไพร เป็นว่านมหาเสน่ห์ครับ นี่ล่ะเพื่อนๆ พอดีได้เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็เลยอยากให้เพื่อนๆรู้ บ่อยากให้เพื่อนๆไปเสียโอกาสเสียเวลาคือผมที่ผ่านมาครับ ก็เลยอยากมาถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวคันไปเฮ็ดแล้วมันเสียเวลา คันอีกอย่างหนึ่งผมเฮ็ดแล้ว ผมรู้แล้ว คือบ่บอกหมู่นี่ ผมก็จะคาใจอยู่ครับ ผมก็เลยต้องมาบอกครับ อย่าเสียเวลาครับ ควรสิ่งนี้ อย่างน้อยๆ 5-6 เดือนหรือ 3-4 เดือนต้องได้แล้ว อันนี้บ่ได้เลย ผมไปวางไว้กลางแดด ผมเสียโอกาสหลายครับ ครับ บัดนี้ผมย้ายเข้ามาในร่มเบิดแล้วครับ ย้ายเข้ามาในร่มเบิดแล้ว นี่ล่ะที่ผมเลี้ยงไว้ เลี้ยงดินก็มี เลี้ยงน้ำก็มีนี่ เป็นแถวเทิงนี่ แถวเทิงนี่ทั้งเบิดเป็นน้ำครับ เลี้ยงน้ำ เลี้ยงน้ำ แถวเทิงเลี้ยงน้ำ ข้างล่างเป็นดินครับ อยู่ข้างบนชั้นสองก็มีน้ำแน่ ปนดินแน่ครับ เพิ่งย้ายเข้ามาครับ อยู่ล่างสุดนี่ ดินที่เหลียวเห็นมองเห็นอยู่ตอนนี้คือ ดินล้วนๆ ครับ ดินล้วนๆ เอาสิละเนาะ พอดีได้ฮู้ได้เห็นได้เฮ็ดปฏิบัติแล้วมันบ่ดี ก็เลยอยากมาแนะนำ อยากมาบอกเพื่อนๆ แฟนเพจของเฮา บ่อยากให้เสียโอกาสเสียเวลา คือผม เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงกลางแจ้ง